บลิงสุดตื่นเต้น ลิซ่า BLACKPINK กลับไทย คาดการเตรียมร่วมงานอีเวนต์ใหญ่ ทำเอาบลิงชาวไทยตื่นเต้นกันไม่น้อย หลังจากที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ได้ปรากฏตัวอยู่ที่สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ขณะกำลังเดินทางกลับมายังประเทศไทย พร้อมจัดเสื้อผ้าหน้าผมแบบสุดเท่ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับใจละลาย ซึ่งงานนี้ภาพของลิซ่าก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนทวิตเตอร์ว่าการเดินทางมายังประเทศบ้านเกิดของเธอในครั้งนี้ เจ้าตัวมาเที่ยวพักผ่อนหรือกำลังจะมีงานอีเวนท์ที่ไทยกันแน่ เนื่องจากแบรนด์แฟชั่นชื่อดังจากปารีสอย่างเซลีนกำลังเปิดตัว store แห่งใหม่หรือช็อปเซลีนที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ซึ่งเป็นไปได้ว่าลิซ่าในฐานะ Global Brand Ambassador ของแบรนด์ดังกล่าว อาจถูกเชิญมาร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวในครั้งนี้ก็เป็นได้สำหรับสาเหตุที่ทำให้หลายฝ่ายต่างก็คาดการณ์ในลักษณะนี้ อาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเซลีนได้นำภาพของลิซ่ามาโปรโมทระหว่างรอเปิดตัวช็อปแห่งใหม่ที่พารากอน และประเทศไทยก็คือบ้านเกิดของเธอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากทางแบรนด์เซลีนจะล่อนการ์ดเชิญเจ้าตัวมาร่วมงานในฐานะ Global Brand Ambassador พ่วงตำแหน่งเจ้าบ้านอีกด้วย ซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันหรือไม่ ล่าสุดได้รับเชิญจากคู่รักซุปตาระดับโลก อย่างเจซีและบิยอนเซ่ให้ไปร่วมงานวันเกิดที่จัดขึ้นที่ไร่องุ่นในฝรั่งเศส โดยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา นับว่าเป็นการฉลองวันเกิดอายุครบ ห้าสิบสี่ ปีของเจซีแรปเปอร์และโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ที่งานปาร์ตี้วันเกิดในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นโดยภรรยาสุดที่รักบิยอนเซ่ที่ไร่องุ่นชาโตสมิธโอลาฟิตในเมืองบล็อกโด ประเทศฝรั่งเศส ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักระบุว่า ปาร์ตี้ดังกล่าวเป็นการจัดดินเนอร์แบบสุดหรู มีทั้งเที่ยวบินส่วนตัวและรถไฟเที่ยวพิเศษเวนิสซิมปอนโอเรียนเอ็กเพรสที่พาแขกได้มาร่วมงานยังสถานที่จัดงาน ซึ่งบิยอนเซ่ได้เชิญแขก วี ไอ พี หลายคนมาร่วมงานวันเกิดของสามี ซึ่งรายชื่อที่ปรากฏมีทั้งรีฮันน่าที่มากับคนรัก เอแซปร็อกกี้ คริสเจนเนอร์ เอเลนปอมเปโอ และลิซ่า BLACKPINK ซึ่งเป็นแขกที่อยู่ฝรั่งเศสในเวลานั้นมาร่วมงาน แม้จะไม่มีภาพยืนยันเพราะเป็นปาร์ตี้ที่จัดขึ้นแบบส่วนตัว แต่แฟนๆก็เชื่อว่าลิซ่าได้ไปร่วมงานดังกล่าว เพราะไอดอลสาวได้แชร์ภาพขณะที่เธออยู่สถานีรถไฟแลงกอน ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองบล็อกโด ประเทศฝรั่งเศสด้วย โดยแขกที่มาร่วมงานจะได้เข้าพักที่โรงแรมสุดหรู อย่างเลซอตเดอโกดาลี ซึ่งตั้งอยู่ในไร่องุ่นที่จัดงาน ซึ่งมีห้องพักหรูมากถึง หกสิบสี่ ห้อง ในระหว่างงานที่มีระยะเวลาหลายวัน แขกจะได้มาเยี่ยมชมแหล่งผลิตไวน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของบล็อกโดหลายแห่ง ผู้ที่มาร่วมงานปาร์ตี้ยังได้เพลิดเพลินกับไวน์ชั้นเลิศ และหายากที่ชาโตดีเคม และชวันบรอง ซึ่งเป็นทรัพย์สินของเครือแบรนด์หรูอย่าง แอล วี เอ็ม เอช ซึ่ง เจ ซี ได้ขายหุ้นแชมเปญให้เขาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังได้มีการจัดให้ชิมไวน์ที่ชาโตเบตุส และเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของ เจ ซี ก็ได้มีการเสิร์ฟไวน์ที่ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีเกิดของเขาให้กับแขกผู้มาร่วมงานได้ดื่มด่ำกันอีกด้วย เนื่องจากงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของ เจ ซี เป็นส่วนตัว จึงมีเพียงรายงานและไม่มีการเผยแพร่รูปภาพหรือวิดีโอออกมา แต่ขณะเดียวกันสื่อแฟชั่น ทั้งมาดามฟิกาโร เอ็น อาร์ เจ และเอลฟานซ์ต่างก็ยืนยันในบทความว่าลิซ่าได้มาร่วมงานวันเกิดของ เจ ซี ที่ผ่านมานี้ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าลิซ่าได้ร่วมงานฉลองวันเกิดของ เจ ซี ก็ได้มีแฟนคลับแสดงความคิดเห็นว่าไม่แน่ว่าลิซ่าอาจจะย้ายค่ายมาอยู่กับ เจ ซี หรือไม่ เพราะเบื้องหลังต่างก็คาดว่าทั้งสองอาจจะมีติดต่อกันบ้าง